เสร็จฉัน ฉันไปเอาดาบก่อนนะปิ่นมุก เฮ้ย นั่นงูจริงๆด้วย
อันนี้นี่นี่นี่
เฮ้ย เหมือนฉันโดนงูกัดอะปิ่นมุก ไหน
เฮ้ยงูกัดอ่ะ
ดีละ เราได้เป็นนักล่าอสูรแล้ว เรามาฟันดาบกันเล่นกันมา เอาสิ
ยา ตายแน่ใบหยก เข้ามาเลยฟินมอก ยา
ยา
ยา ยา แพ้แล้วใบหยกยา ยา ยา เสร็จฉัน
ฉันไปเอาดาบก่อนนะปิ่นมุก เฮ้ย เหมือนฉันโดนงูกัดอะปิ่นมุก ไหน
เฮ้ยงูกัดอ่ะ
เฮ้ย นั่นงูจริงๆด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กๆ
คุณน้า เมื่อกี้หนูโดนงูกัดค่ะ นั่นค่ะ งู
โอ้ยนั่นงูไม่มีพิษลูกงูเขียวไม่เป็นไรหรอกลูกมันไม่มีพิษแต่ว่าครั้งต่อไปหนูอย่ามาเล่นของเล่นในที่ที่มีป่าในที่ที่มีพุ่มไม้นะลูกนะมันจะมีสัตว์ร้ายอันตรายได้สัตว์มีพิษด้วยนะลูก เช่นงู เช่นแมงมุม และก็จิงโจ้นะลูกนะ
ค่ะนะ ต่อจากนี้หนูจะไปเล่นดาบที่อื่นแล้วค่ะ
ระวังไว้มันอันตรายลูกไปไปพากันกลับไปเล่นที่บ้านนะลูกนะ
ค่ะนะ เฮ้ย โดนงูกัดอ่ะ
แต่แกไม่มีพิษซะหน่อย นี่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 โอ้ไม่โดนไม่โดน
ใบหยก เล่นอะไรอยู่ รีบกลับบ้านเร็ว